สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูมังคุดนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำสวนมังคุดนะคะ ก็เลยจะเข้ามาดูวิธี มังคุดออกลูกทำยังไงทำยังไงน้องไอติม ฮะมังคุดออกเยอะไหมปีนี้ลูก อ๋อออกเยอะอ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี ไปดูนะลูกนะป้าน้องน้องไอติมไปกันเลย วันนี้พาลูกชายมาด้วยค่ะ ลูกชาย หนูระวังนะตกรถนะคะแม่จะไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นมังคุดนะคะ เป็นสวนมังคุดนะคะ ทุกคน ปีนี้มังคุดก็ออกดอกดีนะคะถือฝนฟ้าอากาศมันดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้แม่น้องไอติมกินแหลกก็เลยพาเพื่อนๆมาดูการ การดูมังคุดออกลูกหรือมังคุดเครียดนะทุกคน เพราะว่าถ้าใครอยากจะ รู้เนาะถ้าใครติดตามช่องแม่น้องไอติมกินแหลกก็จะเป็นช่องแบบทำกับข้าวนะทุกคนทำกับข้าวหนูอยากอยากกิน อยากกินใบไม้นะลูก อันนี้ก็คือเราจะมาเก็บบรรยากาศเกี่ยวกับช่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่ช่องนี้จะทำกับข้าวเนาะ วันนี้เราก็เลยไปเก็บบรรยากาศในสวนให้ดู ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องมังคุดกับทุเรียนการดูแลรักษาการที่ทำให้ออกดอกเป็นยังไงเนาะ เข้าไปติดตามในช่องแม่น้องไอติมลุยสวนได้นะคะ ช่องนั้นเราจะเป็นช่อง แบบทำเกี่ยวกับเกษตรโดยเฉพาะนะคะ ทุกคน ความรู้ก็จะอยู่ในนั้นเนาะ ก็เข้าไปดูได้ติดตามได้ค่ะ วันนี้เราก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศช่องแม่น้องไอติมกินแหลกนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วทุกคนนี้ ตอนนี้ช่วงนี้เขากำลังเป็นไข่นะคะ นี่เป็นไข่ ที่ไม่ลงคลิปนี้โทรศัพท์มันโทรศัพท์อีกเครื่องที่ทำช่องแม่น้องไอติมกินแหลกนี้ ของเราโทรศัพท์พันกว่าบาทหรือว่าสองพันกว่าบาทนี่แหละ มันภาพมันไม่ดีก็เลยไม่ได้ลง คราวนี้เราก็เลย สะสมเก็บตังค์ได้เนาะก็เลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ ทุกคนก็เลยได้มาทำช่องแม่น้องเดิน ดำเนินช่องต่อไปทุกคนเนาะเพราะว่า ตอนแรกก็ซื้อพันกว่าบาทนั่นก็ซื้อสี่พันกว่าบาทเนาะเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งสะสมเงินสี่ห้าเดือนกว่าจะได้ค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเนี่ยค่ะนี่ก็ออกเยอะค่ะ ทุกคนนี่กำลังเป็นไข่เนาะ กำลังเป็นไข่แล้วก็ กำลังพนมมือนะคะ อันนี้พนมมือเขาเรียกพนมมือออกอันนี้เป็นไข่แล้วก็จะบานแล้ว ดอกใหญ่ก็จะบานแล้ว ดอกแบบนี้ก็ใกล้จะบานแล้วทุกคน ไม่นานอย่าไปไกลลูกอย่าไปไกลเนี่ยใกล้จะบาน มาอยู่ที่เดิมลูกมาอยู่ที่เดิม นี่ ค่ะเดี๋ยวแม่ออติงก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ทุกคนมังคุดที่สวนนี้ทำมังคุดเจ็ดร้อยกว่าต้นนะคะ ทุกคนปีนี้ออกดอกทุกต้นนะคะ ออกดอกดีเป็นน้ำฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะ ทุกคน ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ ในช่องแม่น้องไอติมลุยสวนได้นะคะ ทุกคนการทำมังคุดทำยังไงให้มันออกดอกเนาะแต่เริ่มต้น เพราะว่าช่องนี้จะเป็นช่องหลักเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เลยมาเก็บบรรยากาศกับลูกวันนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้องไม่ได้ไปไกลเนาะ นี่ สวัสดีค่ะ